ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา พามาเที่ยววัดเขาช่องชาตินะครับ ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่าง อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู นี่ฝั่งที่กำลังถ่ายอยู่เป็นเขต อำเภอโนนสังครับ นี่ฝั่งที่เราหันมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขตอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่ก่อนเป็นจังหวัดเดียวกันครับพอแยก แยกมาเป็นคนละจังหวัด ก็ แต่ก่อนชาวบ้านใช้ที่นี่ ชาวบ้านทำกันเองนะครับ เจาะ ภูเขา ด้วย กำลังของชาวบ้านเองนะครับ ด้วยการใช้ระเบิด สมัยก่อนนะครับ เจาะภูเขาทะลุหากัน ระเบิดทำถนนเส้นทาง ข้ามกันระหว่าง ตำบลอุบมุง กับ ตำบลปางกู่ เพื่อเป็นติดต่อหากัน นี่ครับ นี่ครับชื่อวัดนะครับ วัดเขาช่องชาติ บ้านหนองบัวเงินนะครับ ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดร ที่นี้มีองค์พระ ประธานนะครับองค์ใหญ่ครับ องค์ใหญ่และสวยมากนะครับ สวยที่สุดเลยนะครับ เขต นี้นะครับ ตั้งอยู่บน ภูเขาเลยนะครับ น่าเห็นไหมครับ เห็นองค์พระยังครับ กำลังทำครับ ก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือบันไดทางขึ้น ยังไม่ได้ทาสีนะครับ กำลังเริ่มทาสีแล้วครับ นี่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ จุดนี้ถ้าทำสีเสร็จ ตรงนี้จะเป็น ถ้าองค์ขึ้นไป บน องค์ท่านอยู่ จะเป็นภาพพาโนรามาเลยครับ จะเห็นระหว่าง จังหวัดหนองบัวลำพู และฝั่งอำเภอหนองวัวซอ มองเห็น เป็นวิวสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับ เห็นยังครับ รู้สึกรักและศรัทธาเหมือนผมไหมครับ สวยงามมากนะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่โตมาก สวยงามครับ พาขึ้นบันไดไปนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขตอำเภอ หนองวัวซอ วิวสวยมากนะครับ อืม แต่ตรงนี้เชื่อมต่อกัน สวยงามมากนะครับ เมื่อกี้ สะดุดนะครับเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวพาท่านไปชมฝั่ง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ โอ้ เดี๋ยวพาเข้าไป เที่ยวข้างในก่อนนะครับ ใต้องค์พระนะครับ ใต้ฐานองค์พระครับ พระประธานนะครับ สวยนั่ง สง่าอยู่ครับ ไม่รู้ท่านทรงเครื่องอะไรนะครับ ครับ เหมือนองค์เทพ นี่ครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ ใครมาเสี่ยงเซียมซีก็มีนะครับ สวยงามครับ งามจริงๆครับ นี่เดินแล้วประตูออกประตูบานนี้จะเป็นฝั่ง อำเภอ โนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงครับ ส่วนอำเภอโนนสัง สวนม่วงคามปีวะครับ เดี๋ยวเราจะมาพาไปชม หน้าผานะครับ ฝั่งอำเภอ โนนสังนะครับ ซึ่งจะมีความ สวยงามมากนะครับ สูง ลูกลูกตาเลย อีกภูเขาอีกด้านหนึ่งเป็นภูเก้า อันนี้เป็น ฝั่งอำเภอหนองบัวซออยู่อุดรธานี ครับจะหมุนให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ลง ลง